การบรรยายฟ้องในคดีอาญานั้น โจทก์มีหน้าที่ที่จะต้องบรรยายฟ้องมาให้ครบองค์ประกอบความผิด หากศาลเห็นว่าฟ้องของโจทก์ที่ยื่นมา โจทก์บรรยายฟ้องมาไม่ครบองค์ประกอบความผิด เรามาดูกันค่ะว่า กรณีเช่นนี้ศาลจะต้องพิพากษาหรือมีคำสั่งอย่างไร และผลของการที่โจทก์บรรยายฟ้องมาไม่ครบองค์ประกอบความผิดนั้น จะมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย สำหรับการบรรยายฟ้องในคดีอาญานั้น ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 158 อนุมาตรา 5 กำหนดว่าโจทก์จะต้องบรรยายถึงการกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลยได้กระทำความผิด ซึ่งก็คือการบรรยายในส่วนขององค์ประกอบความผิดนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบภายนอก หรือองค์ประกอบภายใน โจทก์ก็มีหน้าที่ที่จะต้องบรรยายฟ้องมาให้ครบถ้วน และถ้าหากได้ความว่าความผิดที่โจทก์ยื่นฟ้องมานั้น มีเจตนาพิเศษ มีพฤติการประกอบการกระทำโจทก์ก็ต้องบรรยายในส่วนนี้มาให้ครบถ้วนด้วยเช่นกัน จึงจะถือว่าฟ้องของโจทก์นั้นครบองค์ประกอบความผิดแล้ว ทีนี้เรามาดูผลของการบรรยายฟ้องไม่ครบองค์ประกอบความผิดกันบ้าง แน่นอนค่ะว่าเมื่อโจทก์บรรยายฟ้องมาไม่ครบองค์ประกอบความผิดแล้ว ก็ย่อมที่จะเป็นฟ้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตามวิอาญามาตรา 158 อนุมาตรา 5 ศาลไม่สามารถที่จะสั่งแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องได้ แต่ศาลจะต้องพิพากษายกฟ้องโจทก์เท่านั้น ตามวิอาญามาตรา 161 และผลของการที่ศาลพิพากษายกฟ้องเช่นนี้ เราถือว่าเป็นคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดในความผิดซึ่งได้ฟ้อง โจทก์เอาไปฟ้องใหม่ไม่ได้เป็นฟ้องซ้ำ เนื่องจากว่าสิทธินำคดีอาญามาฟ้องระงับ ตามวิอาญามาตรา 39 อนุมาตรา 4 นั่นเอง หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่า แล้วกรณีเช่นนี้ โจทก์จะสามารถมาขอแก้ไขเพิ่มเติมฟ้อง ให้ครบองค์ประกอบความผิดได้หรือไม่คำตอบก็คือว่าให้เราจำง่ายๆเลยค่ะว่า ขนาดศาลยังไม่สามารถสั่งให้โจทก์แก้ไขเพิ่มเติมฟ้องให้ครบองค์ประกอบความผิดได้ เพราะฉะนั้นโจทก์ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขอแก้ไขเพิ่มเติมฟ้อง เพื่อให้ฟ้องที่ไม่ครบองค์ประกอบความผิด กลายเป็นฟ้องที่ครบองค์ประกอบความผิดได้ เพราะเราถือว่าไม่มีเหตุอันควรตามวิอาญามาตรา 163 วรรคที่ 1 และยังทำให้จำเลยเสียเปรียบในการต่อสู้คดีตามวิอาญามาตรา 164 ค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราทราบผลของการที่โจทก์บรรยายฟ้องไม่ครบองค์ประกอบความผิดไปแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวอย่างจากคำพิพากษาฎีกาเพื่อประกอบความเข้าใจกันค่ะ ฎีกานั้นก็คือฎีกาที่ 1282 ปี 2563 ฎีกาเรื่องนี้ข้อเท็จจริงได้ความว่า โจทก์เขาได้มีการยื่นฟ้องมาด้วยกันทั้งหมด 2 ฐานความผิด นั่นก็คือความผิดฐานปลอมเอกสารตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 264 แล้วก็ยื่นฟ้องในความผิดฐานใช้เอกสารปลอม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 268 นั่นหมายความว่าโจทก์จะต้องบรรยายฟ้องมาให้ครบองค์ประกอบความผิด ทั้งความผิดฐานปลอมเอกสาร และความผิดฐานใช้เอกสารปลอม จุดที่สำคัญของฎีกาเรื่องนี้เลยก็คือว่าในความผิดฐานปลอมเอกสาร และความผิดฐานใช้เอกสารปลอมนั้น ต่างก็เป็นความผิดที่มีพฤติการประกอบการกระทำก็คือการทำไปโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น หรือประชาชนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทก์ก็ต้องบรรยายฟ้องในส่วนของพฤติการประกอบการกระทำมาทั้งในความผิดฐานปลอมเอกสาร และความผิดฐานใช้เอกสารปลอม เราจึงจะถือว่าโจทก์บรรยายฟ้องมาครบองค์ประกอบความผิดทั้ง2ฐานความผิดเลย แต่ข้อเท็จจริงจากฎีกาเรื่องนี้นะคะกลับได้ความว่าตอนที่โจทก์เขาบรรยายฟ้องในความผิดฐานปลอมเอกสาร โจทก์ไม่ได้บรรยายถึงพฤติการประกอบการกระทำกล่าวก็คือว่าโจทก์ไม่ได้บรรยายว่าเป็นการทำไปโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น หรือประชาชนนั่นเอง แต่ตอนที่โจทก์บรรยายฟ้องในความผิดฐานใช้เอกสารปลอม โจทก์ได้มีการบรรยายถึงพฤติการประกอบการกระทำแล้ว กล่าวก็คือว่ามีการบรรยายว่าเป็นการทำไปในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนคำถามของเราก็คือว่า กรณีเช่นนี้เราจะถือว่าโจทก์บรรยายฟ้องครบองค์ประกอบความผิด ทั้งในความผิดฐานปลอมเอกสาร และในความผิดฐานใช้เอกสารปลอมหรือไม่ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าคำฟ้องของโจทก์ในข้อหาความผิดฐานใช้เอกสารปลอม โจทก์ได้มีการบรรยายฟ้องไว้ว่าจำเลยที่ 1 ใช้เอกสารปลอม ยื่นต่อองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อขอรับเงินตามหนังสือสัญญาโอนสิทธิเรียกร้องทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายนั้นศาลฎีกาถือว่าโจทก์ได้มีการบรรยายถึงพฤติการประกอบการกระทำในความผิดฐานใช้เอกสารปลอมแล้ว แต่ในความผิดฐานปลอมเอกสาร โจทก์ไม่ได้บรรยายถึงพฤติการประกอบการกระทำเช่นนี้โจทก์จะนำองค์ประกอบความผิดที่บรรยายฟ้องไว้ในข้อหาอื่น มาเป็นองค์ประกอบความผิดสำหรับการบรรยายฟ้องในอีกข้อหาหนึ่งด้วย ย่อมไม่อาจกระทำได้ เพราะในแต่ละข้อหาโจทก์ต้องบรรยายฟ้องให้ครบองค์ประกอบความผิดในข้อหานั้นๆ เมื่อคำฟ้องของโจทก์ขาดองค์ประกอบความผิดฐานปลอมเอกสาร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 264 แล้ว ฟ้องของโจทก์จึงเป็นฟ้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตามวิอาญามาตรา 158 อนุมาตรา 5 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ จากฎีกาที่ 1282 ปี 2563 เราก็อาจจะสรุปได้ง่าย ๆ เลยค่ะว่า ไม่ว่าโจทก์จะยื่นฟ้องมากี่ฐานความผิดก็ตาม โจทก์มีหน้าที่ที่จะต้องบรรยายฟ้องมาให้ครบองค์ประกอบความผิดทุกฐานความผิดเลย โจทก์จะไปอ้างถึงการบรรยายฟ้องในความผิดฐานอื่นๆ ไม่ได้ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสาระความรู้ในเรื่องของการบรรยายฟ้องนั่นเอง โดยเราจะเน้นไปที่มาตรา 158 อนุมาตรา 5 ในส่วนของการบรรยายฟ้องให้ครบองค์ประกอบความผิด ซึ่งความจริงแล้วนะคะ มาตรา 158 อนุมาตรา 5 เนี่ย นอกจากโจทก์จะต้องบรรยายฟ้องให้ครบองค์ประกอบความผิดแล้ว โจทก์จะต้องบรรยายในส่วนของเวลาสถานที่ แล้วก็บุคคลสิ่งของอีกด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะมองภาพ แล้วก็เห็นภาพในเรื่องของการที่โจทก์บรรยายฟ้องไม่ครบองค์ประกอบความผิด ว่าผลของมันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง และเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบเนติบัณฑิต ภาคเรียนที่ 2 สมัยที่ 75 แล้วก็ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอัยการผู้ช่วยนะคะ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝากรายการโอห์ม ลอว์คอกฎหมาย ซึ่งจะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอห์ม ลอว์ของเราทุกวันจันทร์เวลา 17 นาฬิกาหรือว่าเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็ลงทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอห์ม ลอว์ ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ